Bystander Effect เมื่อความช่วยเหลือหายไปในฝูงชน เคยไหม เห็นใครบางคนกำลังเดือดร้อนต่อหน้าต่อตา แต่เรากลับลังเลว่าควรจะช่วยเหลือหรือไม่ แต่สุดท้ายเราก็ปล่อยผ่านไป ความคิดเล็กๆเหล่านี้เป็นรากฐานของ Bystander Effect ที่ทำให้ความช่วยเหลือหายไปท่ามกลางฝูงชน Bystander Effect เป็นปรากฏการณ์ทางทฤษฎีจิตสังคม ที่ว่าด้วยปัจจัยทางจิตวิทยา ที่ขับเคลื่อนให้คนจำนวนหนึ่งมีแนวคิดหรือการกระทำไปในทิศทางเดียวกัน การที่บุคคลมีแนวโน้มที่จะให้ความช่วยเหลือเหยื่อน้อยลงเมื่อมีบุคคลอื่นอยู่ด้วย และเมื่อมีคนอยู่มากเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือก็จะน้อยลงเท่านั้น ทำให้เกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าการกระจายความรับผิดชอบ จอห์น ดาลี และ บิบ รัตเน่ เป็นนักจิตวิทยาสังคมที่ศึกษาและพัฒนา Bystander Effect โดยได้รับแรงบันดาลใจจากคดีฆาตกรรมคิตตี้ แกโนเวสในปี 1964 หลักการและกลไกของ Bystander Effect การกระจายความรับผิดชอบ เมื่อมีคนอยู่ในเหตุการณ์หลายคน แต่ละคนจะคิดว่าต้องมีใครสักคนช่วยแน่ๆ ทำให้ภาระความรับผิดชอบถูกแบ่งออกไปในหมู่คนทั้งหมด ยิ่งคนมาก ความรู้สึกว่าตัวเองต้องช่วยก็น้อยลง ทุกคนต่างรอให้คนอื่นเป็นคนแรกที่ลงมือทำ จนสุดท้ายไม่มีใครทำอะไรเลย อิทธิพลทางสังคมและภาวะเมินเฉยพร้อมกัน มนุษย์มักใช้พฤติกรรมของคนอื่นเป็นตัวชี้นำว่าควรได้รับการตอบสนองอย่างไร โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน หากเห็นคนรอบตัวไม่ตกใจหรือไม่ทำอะไร เราก็มักคิดว่าคงไม่มีอะไร ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าภาวะการเมินเฉยพร้อมกัน ความกลัวการถูกตัดสิน การช่วยเหลือในที่สาธารณะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ทำให้หลายคนกังวลว่าจะทำผิด ถูกหัวเราะ หรือถูกมองว่าเป็นคนโง่ ความกลัวนี้จึงกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้เลือกไม่ทำอะไรมากกว่าเสี่ยงผิดพลาด ความคลุมเครือของสถานการณ์ ถ้าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เช่น เสียงดังคืออุบัติเหตุหรือแค่คนทะเลาะกัน คุณจะตัดสินใจลำบากว่าจะต้องช่วยเหลือแบบไหน ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้สมองของเราเกิดภาวะแช่แข็ง ไม่รู้จะตอบสนองแบบไหน จึงมักหยุดนิ่งและรอให้สถานการณ์มีความชัดเจนมากขึ้น ผลกระทบจาก Bystander Effect ความล่าช้าในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน ในสถานการณ์วิกฤต เช่น อุบัติเหตุหรือภาวะหัวใจหยุดเต้น ทุกวินาทีล้วนมีความหมาย แต่เมื่อผู้คนมัวรอคอยกันเอง ความช่วยเหลือจึงมาถึงช้ากว่าที่ควรจะเป็น ความล่าช้าเพียงไม่กี่นาที อาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างชีวิตกับความตาย ความเสียใจทางศีลธรรม แม้ขณะเกิดเหตุ ผู้ยืนดูอาจไม่รู้สึกอะไรเพราะคิดว่าคนอื่นจะจัดการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนกลับเกิดความรู้สึกผิดและเสียใจที่ไม่ได้ช่วยเหลือ นั่นเป็นเพราะจิตสำนึกทางศีลธรรมของมนุษย์ยังคงอยู่ และความรู้สึกนี้สามารถรบกวนจิตใจได้ในระยะยาว สร้างบาดแผลทางใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ได้กระทำการช่วยเหลือ ความเฉยชาทางวัฒนธรรม เมื่อสังคมเผชิญเหตุการณ์ที่ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยบ่อยครั้ง ผู้คนอาจค่อยๆ มองว่าการไม่ช่วยเป็นเรื่องปกติ พฤติกรรมการไม่แยแสนี้อาจแพร่กระจาย และกลายเป็นบรรทัดฐานทางสังคม ทำให้ชุมชนขาดความรู้สึกผูกพันหรือความรับผิดชอบต่อกัน ผู้คนมีความเห็นอกเห็นใจกันน้อยลง และลดทอนความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมสังคม อย่างไรก็ตาม การก้าวข้าม Bystander Effect ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่คือการลงมือทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้จริง เช่น การโทรแจ้งหน่วยงาน หรือการขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่อยู่รอบข้าง ทุกครั้งที่กำลังเผชิญเหตุการณ์ตรงหน้า ลองถามตัวเองว่าเรากำลังปล่อยให้ Bystander Effect ครอบงำเราอยู่หรือเปล่า เพราะหากปล่อยให้ Empathy เลือนหาย กลายเป็น Apathy วันหนึ่งหากเราต้องการความช่วยเหลือ ก็ต้องการให้ใครสักคนหนึ่งยื่นมือเข้ามาเช่นกัน